โรงแรมที่มิ้นมาเมื่อคืนนะ นี่มิ้นเพิ่งตื่น นี่เขามีไอ้นี่ให้ด้วยนะ น้ำให้กิน นี่ เดี๋ยวเราลงไปกินข้าวข้างล่างกันค่ะ
สวัสดีค่ะ ช่อง Channel mint10coins นะคะ วันนี้มินพาเพื่อนๆนั่งเครื่องบิน มาที่ เถาหยวนไทเปนะคะ ไต้หวันนี่เองนะคะ นี่ก็คือสนามบินเถาหยวนไทเป และมินก็มานั่งทานข้าวนะคะ ที่สนามบินก่อนเลย นี่นะคะ เป็นข้าวในราคา 170 ดอลลาร์ไต้หวันค่ะ เสร็จจากนั้นนะคะ มินก็พาเพื่อนๆมาที่ตรงนี้นะคะ ชั้น B1 ของสนามบินเถาหยวนไต้หวันนะคะ เพื่อมานั่งรถบัสนะจ๊ะ นี่เลยนะคะ U บัสนะคะ ที่มินจะนั่งเขียวๆอันนี้เลยนะคะ นี่นะคะ ตรงเพจเขาจะเป็นรูปร่างแบบนี้เลย รถที่มินจะรอนะคะ เป็นรถบัสสีเขียวนะคะ เราลงมาที่ชั้น B1 ของสนามบินนะคะ เราก็จะเจอแบบนี้เลยจ้ะ รถสีเขียวที่มินจะไปนะคะ ก็จะมาในรูปร่างหน้าตาแบบนี้นะคะ นี่คือไปเมืองไทจงค่ะ และนี่ก็คือตั๋วที่มิ้นไปนะคะ ในราคา 320 ดอลลาร์ไต้หวันจ้ะ ก็คือเท่ากับเทียบราคาไทยก็ราวๆ 320 กว่าบาทเหมือนกันนะคะ มิ้นจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวเมืองไถจงนะคะ นั่งรถใช้เวลา 2 ชั่วโมงค่ะ รถบัสของไถจงโดยเฉพาะ เขาก็จะมาส่งเราที่สถานีรถไฟไถจงนะคะ ก็คือไถจงหัวเชอจ้านนะจ๊ะ นี่คือภาษาจีนที่บอกว่าเราอยู่ที่สถานีไถจงค่ะ เป็นสถานีรถไฟนะคะ ก็เหมือนกับสถานีรถไฟฟ้าบ้านเราเลยนะคะ เป็นรถไฟฟ้าแบบเหมือนกับ BTS MRT บ้านเราเลย นี่นะคะ มันจะพาเพื่อนๆไปชั้น 2 นะคะ เพื่อไปดูบริเวณที่ ประชาชนชาวไต้หวันนะคะ ไปดูชีวิตประจำวันของชาวไต้หวันนะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ นี่นะคะ ตรงนี้เป็นบริเวณของสถานีรถไฟฟ้าไถจงนะคะ บริเวณก็กว้างขวางนะคะ ดูสะดวกสบายแล้วก็ใหญ่โตมากๆนะคะ มีร้านอาหารเพียบๆเลยนะคะ ในสถานที่รอรถไฟฟ้านะคะ ด้านบนก็เห็นชัดเจนนะคะว่าเป็นรถไฟฟ้านะคะ นี่นะคะ ป้ายสถานี ชัดเจนมาก ครั้งแรกเลยนะคะ ที่มินมาที่นี่นะคะ เดี๋ยวมิ้นจะพาเพื่อนๆไปดูบริเวณร้านอาหารบ้างนะคะ ตรงนี้ก็ คนเพียบเลยนะคะกำลังจะซื้อตั๋วเพื่อขึ้นรถไฟฟ้ากันนะ ไม่แตกต่างจากบ้านเราเลยนะ ประเทศไทยเราก็แบบนี้เหมือนกัน แต่มันแตกต่างกันตรงที่ เราอ่านภาษาจีนไม่ออกนะคะ ที่เมืองไถจงบอกเลยว่ามีวัยรุ่นเยอะมากนะคะ ประชาชนที่เป็นวัยรุ่นจะเยอะมากๆเลย เห็นวัยรุ่นแบบไม่ขาดสายเลยนะคะ อันนี้มินไม่ได้จะขึ้นรถไฟไปไหนนะคะ มินแค่เดินมาสำรวจให้เพื่อนๆดูค่ะ แล้วเดี๋ยวมินจะพาลงชั้นล่างบริเวณที่มีร้านอาหารเยอะๆนะคะ เดี๋ยวเราจะลงไปที่ชั้นล่างนะคะ เพื่อไปดูร้านอาหารกันดีกว่านะคะ ว่ามีร้านอาหารอะไรน่าสนใจบ้าง จะเหมือนกับบ้านเราไหมนะ จะเหมือนกับเมืองไทยเราไหมนะคะ ไปดูกันดีกว่าค่ะ นี่นะคะ ลงมาถึงชั้นล่างแล้ว นี่มีร้านอาหารเพียบ ส่วนใหญ่ ประเทศไต้หวันนะคะ ไม่ว่าจะเมืองอะไรก็แล้วแต่นะ เขาจะมีร้านไก่ทอดเยอะมากนะคะ หลักๆเลยนะคะ คือประเทศไต้หวันเขาจะมีข้าวกล่องเบนโตะนะคะ เยอะมากนะคะ เหมือนกับที่มิ้นกินที่สนามบินก่อนหน้านี้นะคะ แล้วก็ข้าวประเภทไก่ทอด ร้านก๋วยเตี๋ยวเยอะมากนะคะ นี่นะคะ บริเวณชั้นล่างที่เป็นแบบฟู้ดนะคะ สำหรับให้คนมารอรถไฟแล้วก็มาทานข้าวนะคะ ร้านอาหารเกาหลีเขายังมีเลยนะคะ นี่นะคะ ร้านไก่ทอดชิคเก้นของเขานะคะ จะเป็นชิคเก้นแบบสไตล์ไต้หวันจีนๆนั่นแหละ ก็คือแตกต่างจากบ้านเราที่เรามี KFC ใช่ไหม อันนี้เขาจะเป็นแบบว่าเป็นร้านไก่ทอดของเขาเองนะคะ โดยเป็นแบรนด์ของประเทศเขาเองค่ะ ที่นี่อาหารญี่ปุ่นก็มี แล้วก็อาหารเกาหลีก็มีด้วยนะคะ แล้วก็ข้าวแบบเป็นเซตๆลาดๆอย่างนี้นะคะ ที่เป็นแบบเบนโตะ มีไข่ดาว มีไก่ทอด มีผัก นะคะ ลักษณะเหมือนเบนโตะญี่ปุ่นนั่นเอง ร้านขายของฝากก็มีนะคะ อันนี้ก็สามารถซื้อไปฝากเพื่อน ซื้อไปฝากญาติพี่น้องได้นะ แล้วก็มาบริเวณนี้นะคะ มีเหมือนอาหารไทยด้วย มีทีมถ่ายให้เพื่อนๆดูนะคะ อันนี้เหมือนเป็นต้มยำกุ้งไทยเลยนะคะ ร้านนี้นะคะ เห็นแล้วก็น่าสนใจดีค่ะ เดี๋ยวพาไปเดินดูบริเวณอื่นกันบ้างนะคะ อันนี้มินก็ออกมาลานตรงกลางด้านนอกนะคะ ไม่ได้เข้าไปอยู่ในบริเวณฟู้ดแล้วนะ ออกมาตรงลานกว้างๆนะคะ ตรงนี้จะไม่มีแอร์ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปดูบริเวณกว้างๆนี้นะคะ เขาก็มีของขายเหมือนกันนะคะ ของขายบริเวณแบบว่า เป็นบริเวณเปิดกว้างนะคะ เหมือนกับตลาดนัดบ้านเราเลยนะคะ เขาก็ขายของกระจุ้งกระจิ้งน่ารักเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปดูบรรยากาศบริเวณข้างนอกกันบ้างนะคะ ว่าเขาจะมีของขายอะไรบ้างค่ะ นี่นะคะ ตรงนี้เป็น Family Mart ด้านซ้ายมือ บ้านเขาก็มี Family Mart เหมือนบ้านเราเลย นี่นะคะ เขาเหมือนมีงานแบบนิทรรศการเหมือนกันนะคะ พวกตุ๊กตาสไตล์ญี่ปุ่นเยอะมากเลยนะคะ แบบกล่องสุ่มก็มีนะคะ กล่องจุ่ม โอ้โห น่ารักกุ้งกิ้งมุ้งมิ้งมาก นี่นะคะ ของแบบบ้านเราเลยนะ แต่บ้านเขาบริเวณที่เป็นเหมือนตลาดนัดอย่างนี้นะคะ เขาจะไม่เน้นขายอาหารของกินนะ เพราะก็ถือว่าเขามีฟู้ดคอร์ทอยู่ข้างในแล้วใช่ไหม บริเวณนี้ของเขาจะมีแต่เสื้อผ้า แล้วก็เน้นเป็น เครื่องประดับมากกว่าที่จะเป็นของกินค่ะ และที่เพื่อนๆเห็นด้านขวามือนะคะ เป็นรถไฟโบราณนะคะ อันนี้เขาไม่ได้ใช้บริการแล้วนะคะ เขาทำเป็นคาเฟ่นะคะ เพื่อนๆสามารถเข้าไปนั่งในรถไฟโบราณอันนี้ได้ แต่เป็นร้านคาเฟ่ทั้งนั้นเลยนะคะ เป็นรถไฟโบราณนะคะ ที่เขาไม่ได้ใช้บริการแล้ว รถไฟแบบเก่าๆ เขาเอามาใช้เป็น คาเฟ่นั่นเอง บริเวณนี้มีแต่ของน่ารักจริงๆมากเลยนะคะ ตุ๊กตาเอ่ย กล่องจุ่มเอ่ย แหวนสร้อยกำไลกระเป๋านะคะ น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยนะคะ แต่ราคาแอบแรงนะคะ ซึ่งราคามากกว่า เมืองไทยเราประมาณ 2-3 เท่าเลยนะ มิ้นเห็นเสื้อผ้านะคะ เหมือนกับบ้านเราประมาณอยู่ในราคา 200 บาทนะ ชุดเสื้อผ้าผู้หญิงเนี่ย แต่ว่ามิ้นเห็นแล้วมันอยู่ที่ประมาณ 400-500 เลยนะ เป็นเสื้อผ้าแบบไทยเราก็น่าจะอยู่ประมาณ 200 บาท อย่างว่านะคะ ประเทศเขา ราคาค่อนข้างแรงนะคะ อาหารก็ มากกว่าราคาของไทยเราประมาณเท่าถึง2เท่า นี้นะคะ นี่มีเคโลปี้ด้วย คือหายากมากเลยนะคะ กบเคโลที่เป็นแบบญี่ปุ่นในตำนานนะคะ ในเมืองไทยเราหาแทบไม่ได้เลยนะคะ มินชอบเคโลปี้มากที่เป็นกบเคโลแบบนี้นะคะ แล้วเมืองไทยเราคือ มีแต่คิตตี้อย่างนี้นะ แต่ว่าเคโลเหมือนหายไปแล้ว นี่ร้านนี้เคโลมาก น่ารักสุดๆ ร้านเขาก็เยอะพอสมควรนะคะ ร้านเปิดข้างนอกแบบนี้นะคะ แต่ส่วนใหญ่เป็นร้านแบบน่ารักน่ารักนี่นะคะ ให้ดูชัดๆเลยในรถไฟโบราณนะคะ จะเป็นร้านคาเฟ่ทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วก็มีคนเข้าไปรับประทานไปดื่มไปนั่งชิลอยู่ใน รถไฟโบราณอันนี้ค่ะ นี่มีคนออกมาจากรถไฟโบราณนะคะ เขาไปนั่งในคาเฟ่กันมา น่ารักมากเลยค่ะ ประเทศไทยเราน่าเอาเป็นตัวอย่างมากเลยนะ รถไฟเก่าๆสามารถเอามาเป็น คาเฟ่ได้ น่ารักสุดๆ
你好，烧酒美酒，欢迎试喝。
น่ารักมาก ร้านเขาดูน่ารักมากเลยนะคะ บริเวณนี้ของกินก็ส่วนใหญ่ก็มีแค่ชานมนะคะ แล้วก็พวกคุกกี้มาการองอะไรแบบนี้นะ ส่วนใหญ่จะเป็นของที่ผู้หญิงชอบนะ เสื้อผ้ากำไล กระเป๋าเครื่องประดับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะกลับเข้าไปข้างในนะคะ ให้ดูบริเวณที่นั่งนะคะ พอเราซื้อของกินพวกชานมหรืออะไรก็มานั่งตรงนี้ได้นะคะ ตรงนี้บริเวณที่เขาทำไว้ให้คนนั่งทานค่ะ เป็นรางรถไฟนะคะ เดี๋ยวพาไปเดินดูบริเวณอื่นกันบ้างนะคะ บริเวณที่เป็นของเล่น ก็มีนะคะ บริเวณเกมกด อันนี้เจอห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำหญิง ห้องน้ำชาย นี่ห้องน้ำหญิงนะคะ ยังมีส้วมแบบนี้อยู่นะ ส้วมโบราณเลย และอันนี้ก็เป็นบริเวณของเล่นนะคะ เกมกดต่างๆ นี่นะคะ เจอ Family Mart ค่ะ ที่นี่แท็กซี่นะคะ เขาต้องเข้าเซเว่นกับ Family Mart นะคะ เพื่อไปเรียกแท็กซี่ค่ะ โดยที่เราจะเข้ามาใน Family Mart ก็ได้นะคะ หรือ 7-Eleven ก็ได้นะคะ เข้ามาที่ตู้กดเรียกแท็กซี่ตรงนี้นะคะ อันนี้ทางร้านก็ไม่ให้มิ้นถ่ายเยอะนะคะ มิ้นก็เลยไม่ได้แนะนำอะไรเพื่อนๆมากนะคะ แต่เพื่อนๆสามารถดูใน TikTok ได้ เขาสอนวิธีเรียกแท็กซี่อยู่นะ อันนี้มิ้นก็ได้ใบมาแล้วนะคะ เลขทะเบียน 143-3F นะคะ เดี๋ยวเขาก็จะมาตรงนี้เลยนะคะ เพราะเราเรียกแท็กซี่ตรงนี้แล้วเราก็ยืนรออยู่หน้าบริเวณ Family Mart หรือ 7 ตรงนี้เลย นี่นะคะ เขามาถึงแล้วนะคะ เขาก็มาจอด เห็นชัดเจนเลยว่าเลขทะเบียนเขา 143-3F ค่ะ เขาเห็นมิ้นมีกระเป๋าล้อลากนะคะ เขาก็มาช่วยมิ้นเต็มที่เลยค่ะ ดีมากๆเลย เดี๋ยวเราจะไปหาโรงแรมอยู่กันนะคะ เป็นบริเวณโรงแรมใกล้ๆแถวนี้แหละ นั่งรถประมาณ 10 นาทีนะคะ 5-10 นาทีประมาณนั้น นี่นะคะมิ้นมาที่โรงแรมนี้ค่ะ Idel Hotel นะคะ อยู่ในเมืองไถจงเลย ไม่ไกลจากบริเวณที่มิ้นเรียกรถเลยนะคะ นี่นะคะ โรงแรมสีแดงๆแบบนี้เลยนะคะ นี่มิ้นขอดูลักษณะห้องของเขาหน่อยนะคะ นี่คือป้ายหน้าโรงแรมนะคะ Idel Hotel ค่ะ ไม่รู้นะคะว่ากี่บาท คืนละกี่บาท อันนี้มิ้นไม่รู้จริงๆ ก็เลือกโรงแรมที่ใกล้ที่สุดนะคะ คุยกับพนักงานแล้วนะคะ คืนละ 980 ดอลลาร์ไต้หวันจ้า
The next day.
อรุณสวัสดิ์นะเพื่อนๆ นี่มินก็เพิ่งตื่นนะคะ บรรยากาศห้องนะคะ นี่บริเวณ นี่เขามีไอ้นี่ให้ด้วยนะ น้ำให้กิน นี่ เอาไว้ชงกาแฟกินอะไรเงี้ย เอาไว้ชงกาแฟกินอะไรเงี้ยนะคะ บรรยากาศดี แอร์เป็นแบบนี้ มีลมออกมา2รูอย่างนี้นะ ให้ดู มี Wi-Fi ห้ามสูบบุหรี่นะคะ ส่วนสวิตช์แอร์ก็คืออย่างนี้นะ ข้างซ้ายนะคะ เขาจะบอกว่าอันไหนเปิดแอร์เบา เปิดแอร์แรงนะ มินใช้แบบเปิดแอร์เบา ก็กดอย่างนี้3ปุ่มนะคะ ตามแบบที่เขาบอก ถ้าเปิดแอร์เบาจะต้องกดอย่างนี้ ถ้าเกิด ต้องการให้แอร์แรงก็กดแบบนี้ แต่อันนี้เบานะคะ อันนี้ก็พวกสวิตช์ไฟ คือ ตอนแรกมินเข้ามาครั้งแรกมินก็หารีโมทแอร์นะ โอเค ดี อันนี้บริเวณเมืองไถจงนะ เช้าแล้ว7 โมง นี่นะคะ นี่ ทะแดนเพิ่งตื่นครับ บริเวณนี้ก็มีของใช้ของอะไร แต่อันนี้ของมิน อันนี้ของมินนะสีชมพู โอเค แล้วนี่ก็บริเวณห้องน้ำ โอเค ห้องน้ำนะคะ นี่ที่อาบน้ำอยู่ตรงนี้ มีม่านปิดอย่างนี้ โอเค ดี ทะแดน อันนี้คืนละ 980 ดอลลาร์ไต้หวันนะคะ ถ้าเทียบกันเงินไทยก็ ราวๆ 1,000 นิดๆนะ เพราะเงินไต้หวันกับเงินไทยมัน ไม่ต่างกันเท่าไหร่นะคะ ถ้าที่ไต้หวัน 980 ดอลลาร์ เงินไทยก็ประมาณ 1,000 กับอีก 20 บาท หรือ 1,000 กับอีก 30 บาทประมาณเนี้ย หรือไม่ก็น้อยกว่านั้น ไปค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปกินอาหารเช้ากัน นี่คือคูปองนะคะ คูปองกินอาหารเช้าของทางโรงแรม กินได้ตั้งแต่ กลับหัว กินได้ตั้งแต่ 7 โมงถึง 10 โมง เดี๋ยวเราลงไปกินข้าวข้างล่างกันค่ะ
早安，给我吃饱饭，把餐盘收后面，谢谢。麻烦一下，把餐盘回收后面，好，谢谢。
坐在爸爸旁边。
有，马上。
หลังจากที่ทานข้าวเสร็จแล้วนะคะ มินจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวตรงยีมินนะคะ ก็คือยีมิน Street นั่นเอง เป็นตลาดกลางคืนนะคะ นี่นะคะ ยีมินนะคะ ถึงแล้วนะคะยีมิน Street ตลาดยีมินนั่นเอง บริเวณนี้นะคะ ก็คือเขาจะมีคนมาร้องเพลง มีคนมา สังสรรค์กันนะคะ เป็นร้านอาหารสไตล์สตรีทฟู้ดนะคะ แต่นี่มิ้นมาตอนกลางวันนะคะ บริเวณนี้เขาก็เลยยังไม่มีเปิดทำการแสดงหรืออะไร แต่ร้านค้าต่างๆที่อยู่บริเวณนี้ก็มีขายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหาร ร้านเกม ร้านของเล่นต่างๆนะคะ เขาก็มีให้เราเล่นได้ตลอดรวมไปถึงเกมนะ ตรงบริเวณนี้ก็จะมีการแสดงตอนกลางคืนนะคะ ก็คือ มีร้านอาหารนะคะที่เขาคุมอยู่อย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเขาจะเปิดผ้าขายช่วงเย็นนะคะจนถึงกลางคืนนะคะ เป็นตลาดกลางคืนนั่นเองนะคะ แล้วก็โต๊ะบริเวณนี้ก็เป็นให้คนมานั่งทานข้าว แล้วก็ฟังดนตรีค่ะ ตอนกลางคืนนี้คนจะเยอะมากนะคะ บริเวณนี้นะคะ แต่นี่มิ้นมาในตอนกลางวันนะเขาก็ยังไม่เปิด เขาเรียกว่า ยีมินนะคะ ตลาดกลางคืนยีมิน อันนี้มิ้นก็เลยมาหาร้านอาหารค่ะ ร้านอาหารบริเวณนี้นะคะ อยากรู้ว่ามีอะไรทานบ้าง
And then open.
ร้านเขาเปิด 11 โมงจ้าเลยแง่วไปเลย
No. 11.
สีชมพูตรงนี้เป็นเวทีนะคะ ที่จะมีนักร้องมาร้องเพลงค่ะตอนกลางคืน แล้วก็บริเวณโต๊ะนะคะ และร้านอาหารเพียบๆจ้ะ ถ้าเป็นตอนกลางคืนนี่จะพลุกพล่านมาก นี่ก็ร้านชานมไข่มุกนะคะ เปิด 11 โมงเหมือนกันค่ะ ด้านซ้ายนี้เซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ เซเว่นเขาจะมีที่นั่งนะคะ เจอร้านหนึ่งค่ะ ที่มิ้นอยากทานนะคะ เป็นร้านข้าวไก่ทอดนะคะ เป็นร้านสเต็กไก่นะคะ สไตล์จีนเซี่ยงไฮ้ค่ะ แต่ว่าเขามีสาขาที่ไต้หวันด้วยนะคะ เหมือนเป็นแฟรนไชส์แบบบ้านเรานั่นเอง ชื่อไก่ว่า SFC นะคะ
Hello.
ร้าน SFC เมนูมิ้นอ่านไม่ออกเลย ไม่รู้ว่าจะสั่งยังไง เป็นร้านสเต็กไก่ แต่ว่ามิ้นมีตัวช่วยค่ะ เราใช้ translator ของเรานะคะ เพื่อให้เป็นประโยชน์นะคะ เรามีโทรศัพท์มือถือ เราต้องใช้ให้เป็นประโยชน์จ้า นี่นะคะ พอ ใช้ translator ปุ๊บ เราก็จะรู้ทันทีว่าเขาเขียนว่าอะไรนะคะ แล้วมิ้นก็แคปมา เพื่อเอาไปเลือกในเมนูจ้า ทีนี้ก็รู้แล้วนะคะว่าร้านเขามีอะไรบ้าง เป็นสเต็กไก่สไตล์เซี่ยงไฮ้นะคะ อยากจะรู้เหมือนกันว่าเป็นยังไง แต่มิ้นไม่ได้ทานสเต็กไก่นะคะ สิ่งที่มิ้นสั่งก็คือ ข้าวผัดกิมจิค่ะ แต่เป็นข้าวผัดกิมจิสไตล์จีนๆนี่เองนะคะ ได้มาแล้วนะคะ ข้าวผัดกิมจิสไตล์จีน แล้วมินก็ซื้อชานมไข่มุกมาด้วย เดี๋ยวเรานั่งแท็กซี่กันไปต่อนะคะ กลับค่ะ กลับไปที่สถานีรถไฟไถจงนะคะ ก็คือไถจงหัวเชอจ้านนะคะ กลับไปที่สถานีรถไฟของเราเหมือนเดิมนะคะ เพื่อที่จะไปขึ้นรถบัสคันเดิมเลยนะคะ เขาจอดเทียบท่าอยู่ที่สถานีรถไฟไถจงนั่นแหละ แต่เป็นบริเวณท้ายๆนะคะ จะมีที่ขึ้นรถบัสคันเดิมเลยนะคะ ยี่ห้อ นี้ค่ะยูบัสนี่เลย เข้าไปข้างในกันเพื่อไปซื้อตั๋วนะคะ ที่มินนั่งคันเดิมนะคะ เพราะว่ามินก็นั่งคันนี้มาจากสนามบินนะ มินก็เลยเลือก แบบเดิมเลยนะคะ
เทาหยวน Airport.
Today.
Yeah.
And next one, 1 o'clock.
Now 1 o'clock.
Yes.
Okay.
320.
1 p.m.
Yes, 101.
Okay. Oh, okay.
谢谢。
เวลาบ่ายโมงตรงนะคะ ก็มาขึ้นรถเลยจ้า เรียบร้อย กลับสนามบินกันจ้า นั่งรถในระยะเวลา 2 ชั่วโมงก็ถึงสนามบินแล้วนะคะ ไม่นานค่ะ ถึงสนามบินแล้วนะคะ ก็เลยมาหาที่นอน ได้ที่นอนบริเวณนี้นะ มีที่ยืดขายาวเหยียด คืนนี้จะนอนตรงนี้ละจ้ะ เพราะว่า มิ้นมาตั้งแต่กลางวันนะคะ แล้วมิ้นต้องนอนคืนนี้ทั้งคืนนะคะ เพราะมิ้นบินอีกวันหนึ่งนะ ไม่ได้เช่าโรงแรมเพิ่มนะ ก็มานอนค้างคืนที่สนามบิน1คืนเลย เต็มๆ
The next day.
เย้ เช้าวันใหม่แล้ว ถึงเวลากลับบ้านแล้วจ้า นอนที่นี่ทั้งคืนเลยนะคะ ที่สนามบินนะคะ ตั้งแต่5ทุ่มยันตี 3จากนั้นก็ตื่นมา เตรียมบินแล้วจ้า ตอนนี้ก็เวลาประมาณ9โมงเช้านะคะ หลังจากที่เข้าห้องน้ำเรียบร้อย กินข้าวเรียบร้อยที่สนามบิน ก็บินช่วง9โมง10โมงนี้เอง เมื่อคืนเป็นการนอนสนามบินที่แบบไม่เคยทำมาก่อนนะ เป็นครั้งแรก โอเค เรากลับประเทศไทยกันจ้า บ๊ายบายเมืองไถจงประเทศไต้หวันนะคะ ไว้ครั้งหน้ามิ้นจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับ mint10coins ด้วยนะจ๊ะ